สคือใช้ไพ่ original ทั้งทุกคำถามเลยนะคะ ดูว่าผู้ล่วงลับนะคะที่เป็นที่รักของคุณ ผู้ล่วงลับที่รักของคุณ อยากจะสื่ออะไรกับคุณนะคะ วันนี้ให้ไพ่ทาโร่มาบอกกับคุณกัน Spirit เขาอยากจะสื่ออะไรกับคุณ The Star ตัวนี้ขอปิดก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวโดนบล็อกนะคะ แปดดาบ ผู้ล่วงลับที่เป็นที่รักอยากจะสื่ออะไรกับคุณ The Hermit ค่ะ แล้วก็หนึ่งเหรียญค่ะ ตามไพ่เลยนะคะ ผู้ล่วงลับกำลังส่งพลังใจและความหวังให้กับคุณนะคะ เพราะว่าคุณมี The Star เหมือนเขาอยากจะบอกกับคุณว่าอย่าสูญเสียศรัทธาในชีวิตนะคะ แม้จะเจอช่วงเวลาที่มืดมน แสงสว่างยังคงรออยู่คุณเห็นตะเกียงเนาะ เขาอยากให้คุณใช้เวลาอยู่กับตัวเอง พิจารณาสิ่งต่างๆ ในใจอย่างลึกซึ้ง อาจหมายถึงการฟังเสียงหัวใจของตัวคุณเองนะคะ การทำสมาธิเพื่อเชื่อมต่อพลังของเขา เขาอยากจะพูดคุย อยากที่จะสื่อสารกับคุณ เขาบอกคุณว่าคุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ ของขวัญจากจักรวาล ผู้ล่วงลับอาจกำลังพยายามบอกว่าเขาส่งพลังงานหรือโอกาสดีๆนะคะ มาให้คุณ เป็นเรื่องการเงินไหม โชคลาภไหม โอกาสใหม่ที่กำลังจะทำให้ชีวิตมั่นคงมากขึ้นนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะเตือนคุณค่ะ คือคุณกำลังผูกมัดตัวเองอยู่กับความคิด ความกลัว ความรู้สึกผิดบางอย่าง เขาอยากให้คุณปลดปล่อย อย่าติดอยู่ในกรอบที่ทำให้คุณทุกข์นะคะ อย่าสูญเสียศรัทธาในชีวิต ถึงแม้ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกติดขัดหรือมืดมน แต่เขาจะอยู่เคียงข้างคุณอยู่เสมอ คุณยังคงมีหนทางใหม่ที่รอให้คุณก้าวไป อย่ากักขังตัวเองด้วยความกลัว จงกล้านะคะที่จะเริ่มต้นใหม่ แสงแห่งความหวัง เขาจะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่นำแสงเหล่านั้นมาสู่ใจคุณ เขาพยายามจะติดต่อคุณผ่านความฝันนะคะ ดังนั้นจงสนใจความฝันที่คุณฝันให้ดี เพราะนั่นคือข้อความที่เขาอยากจะสื่อกับคุณนะคะ ก็ขอให้เข้มแข็ง ขอให้คุณพบแสงสว่างนำทางอันนั้นนะคะ